สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่ครับเอารอก spinning ของ Pioneer มารีวิวให้นานาได้รับชมกันสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Pioneer Black WIDOW นะครับออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ทีนี้ว่าความสนใจของมันเนี่ยก็คือว่า มันเป็น carbon body และโรเตอร์นะครับคือถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยกลางแดดเนี่ยมันจะเห็นเนื้อคาร์บอนเลยเนี่ยเดี๋ยวหาไฟฉายส่องให้นานาดูนะอ่านี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับดูเนื้อคาร์บอนนะฮะ นี่ครับเนื้อคาร์บอนนะครับคาร์บอนทั้งตัวนะครับโรเตอร์ด้วยนะครับ อยู่กลางแดดนี่สวยมากเลยนะครับลายคาร์บอนมันขึ้นนะครับ อันนี้ไม่โดนแดดสมมติว่าโดนแดดเนี่ยครับ เห็นเนื้อเป็นเส้นใยคาร์บอนนะครับเบอร์ หนึ่งพัน นะครับผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็เอามา รีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับคือเดิมๆเดิมๆมาเลยเนี่ยก็คือว่ามันจะหมุนลื่นเลยนะครับถ้าใครซื้อรุ่นนี้นะครับเดิมหมุนเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะหมุนลื่นนะครับอันนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ๆก็จะมีการสึกหรอมีรอยมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่า ความแข็งแรงเนี่ยขารอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับเวลาเราอัดปลาเนี่ยมันไม่มันไม่มีอาการ บิดหรือแกว่งนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับผมสเปคเนี่ยก็อย่างเมื่อกี้นะครับ spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับสลับแขนซ้ายขวาได้ตัวนี้จะเป็นแขนเกลียวนะครับลูกปืนสแตนเลสนะครับห้าบวกหนึ่งนะครับสำหรับ สามารถเอาไปเล่นน้ำทะเลได้นะครับรอบนะครับรอบจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับอ่ารอบ ห้าจุดหนึ่ง มีเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับกำลังเบรกมีเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับกำลังเบรกสี่กิโลกรัมนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยกรัมนะครับ เอ่อจุสายนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ได้หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ เอ่อตัวนี้ผมเอามารีวิวให้นะนะได้รับชมเพราะว่าให้ดูภายในหลังจากการใช้งานมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับออกก็ออกทริปไปหลายทริปแล้วนะครับอ่าให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองตรงเอ่อลายโรลเลอร์นะครับเนี่ยครับเกิดจากการเสียดสีนะครับ แล้วก็รอยทั่วไปนะครับผมหมุนมันยังหมุนลื่นอยู่นะ ยังหมุนลื่นอยู่นะครับแล้วก็มีตัว เอ่อ ปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูความลื่นนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแขนเกลียวนะครับผมแล้วก็แขนเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แขนเป็นอลูมิเนียม knob เป็นโฟมนะครับ อี วี เอ นะครับเดี๋ยวมาฟังคลิกเสียงกันหน่อยนะครับ อ่าครับคลิกเสียงก็ดังในระยะพอประมาณนะครับอันนี้ระยะเนี่ยที่ผมถือเนี่ยก็คือเหมือนกับระยะที่เราเวลาเราออกไปตกปลาระยะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ อ่านะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับฝาเบรกนะครับผมก็ยังไม่มีซีลยางมานะครับผ้าเบรกนะครับผมนี่นะครับผ้าเบรกเป็นกำมะหยี่แผ่นเดียวนะครับ ชุบน้ำมันไว้นะครับขนาดผ้าเบรกนะครับผมยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองมิลนะครับก็ถือว่าแผ่นใหญ่อยู่นะครับผ้าเบรกครับ spool ก็ร่องกรีดเสียงเนี่ย มันก็ built-in มาใน spool เลยนะครับ spool ก็ตัวเกี่ยวสายก็จะเป็นอ่าโลหะนะครับแล้วก็ สกรีนชื่อแบรนด์นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับอ่าตรงนี้นะครับผม รหัส บี ดับเบิลยู หนึ่งพัน นะครับอันนี้จะเป็นสเปคสายนะครับผมนี่นะครับ บอกไว้นะครับ แขนเมื่อกี้นะครับแขนเกลียวนะครับ ไปแล้วตัวนี้ครับคลิกเสียงจะเป็นเขาควายนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะต้องเอาไปล้างด้วยนะครับ อ่านะครับอันนี้คือโรเตอร์นะครับผม โรเตอร์ก็เป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอนก็ตัวแขนกว้านนะครับก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงดีนะครับนี่นะครับ มีหมุดล็อก กันหน้ารอกดีดกลับให้ด้วยปลิงโช้คนะครับตรงนี้นะครับ line roller อ่ะ line roller นะครับผมก็จะมี bush หนึ่งลูกปืนหนึ่งนะครับวงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่แปดมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตลับใหญ่อยู่นะครับตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับอันนี้แผ่นเพจนะครับผมก็อันนี้ตัวครอบนะครับตัวนี้ครับก็จะเป็น ชุดเห็นชุดลูกปืนนะครับแล้วนะครับ ที่อยู่กับเฟือง pinion นะครับผมเดี๋ยวไปรื้อตรงอื่นกันต่อนะครับอ่ากัดใต้เป็นพลาสติกน็อต body มีสี่ตัวนะครับเดี๋ยวไปเปิด body กันพร้อมๆกันนะครับผมอ่านี่เปิดมาแล้วนะครับ body นะครับนี่นะครับผมภายในนะครับของรอกรุ่นนี้นะครับผมตรงนี้นะครับก็ข้างในก็ค่อนข้างหนาอยู่นะครับฝา body นะครับค่อนข้างเบาเลยนะครับอันนี้ลูกปืนนะครับฝั่ง body นะครับผมมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นงานน้ำเค็มมาด้วยนะครับวงในอยู่ที่แปดมิลนะครับวงนอกอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูเฟืองกันนะครับผมเฟืองเฟืองเฟืองนะครับนี่นะครับผม นี่ครับเฟืองรอกรุ่นนี้นะครับให้นานาดูนะครับดูงานนะครับ งานกัดกลึงเฟืองอลลอยนะครับ นี่ครับงานกัดกลึงเฟืองทำได้เรียบร้อยดีนะครับผมขนาดของเฟืองก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ยี่สิบแปด ความหนาหนา สี่จุดห้า มิลนะดูแข็งแรงดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับอันนี้จะเป็นชุดเฟือง pinion นะครับนะครับ ชุดเฟือง pinion มีลูกปืนแล้วก็ bush นะครับอ่ะดูเฟือง pinion นั้นก่อนนะครับงานกัดกลึงก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเฟืองนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับประคองเฟือง pinion นะครับผมลูกปืนสแตนเลสนะครับวงในอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับวงนอกนะครับอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับอ่าลูกปืนก็จะอยู่ใน bush ตัวนี้นะครับลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับลูกปืนกันตีกลับ อันนี้นะครับ แล้วก็แกนชักนะครับผมนี่ครับแกนชักก็เริ่มดำแล้วนะครับเกิดจากการเสียดสีนะครับก็ น้ำมันจระบีอะไรเงี้ยมันก็ทำปฏิกิริยากันนะครับผม อ่าสี่มิลนะครับแกนชักนะครับภายในนะครับผมภายในก็จะเห็น เฟืองเรียงสายนะครับอ่าภายในก็จะมีตัวนี้จะเป็นเฟืองเรียงสายนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามีลูกปืนหรือเปล่านะครับอันนี้เฟืองเรียงสายนะครับเป็นโลหะมาให้นะครับแต่ว่ามันไม่มีลูกปืนนะครับประคองนะครับ ใช้จระบีนะครับใช้จระบีอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ครับจะมีลูกปืนนะครับฝั่ง body นะครับอีกหนึ่งตลับนะครับอันนี้จุดนี้นะครับถ้าจะถอดลูกปืนเนี่ยนะครับก็คือมีน็อตสองตัวนะครับถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผมเพราะมันประคองลูกปืนไว้นะครับนี่ครับลูกปืนอยู่นี่นะครับถอดลูกปืนออกมาแล้วนะครับลูกปืนนะครับผมฝั่งขารอกนะครับ body ฝั่งขารอกวงในเจ็ดมิลนะครับ วงนอกสิบเอ็ดมิลนะครับ ความหนา สามมิลนะครับผม อันนี้ body นะครับผมก็ค่อนข้างเบาเลยนะครับผม ครับแข็งแรงนะครับแข็งแรง ความหนาตรงนี้ก็โอเคนะครับโอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวผ่ารอก Black นะครับ Black Widow นะครับ Black Widow นะครับเอามารีวิวให้กับนานานะครับหลังจากการใช้งานมาสักพักใหญ่ๆนะครับผมก็ โดนน้ำเค็มบ้างนะครับโดนน้ำเค็มบ้างก็ล้างปกติหลังจากการใช้งานนะครับ เทคนิคนะครับผมเวลานานานะครับไป อันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็คือว่า ก่อนจะขึ้นจากฝั่งหรือว่ากำลังจะเก็บอุปกรณ์เก็บรอกนะครับเข้ากระเป๋านะครับหรือว่าเก็บเข้ารถอะไรเงี้ยนะครับ อ่านานะหานะครับมีขวดน้ำแบบนี้นะครับขวดน้ำสักขวดหนึ่งนะครับแล้วก็ เจาะรูนะครับตรงนี้นะครับเจาะรูนะครับหนึ่งรูสองรูนะครับก็ได้นะครับกี่รูก็ได้นะครับสักสองสามรูก็ได้นะครับ อ่าฉีดนะครับฉีดฉีดนะครับฉีดพวกตามเนี้ยพวก line roller พวก โรเตอร์นะครับพวกแบบ body นะครับไปก่อนนะครับให้พวกไอ้น้ำเค็มเนี่ยที่มันคราบไอ้น้ำเค็มที่มันก่อก่อนอยู่เนี่ยเกาะอยู่เนี่ยครับก็คือออกไปก่อนก่อนที่จะไปล้างจริงๆที่บ้านนะครับผมกลับมาบ้านทีนึงก็ล้างเปิดก๊อกน้ำนะครับล้างอีกทีนึงนะครับ วิธีล้างก็ให้รอกหันหันรอกนะครับหันรอกขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็เปิดน้ำนะครับเนี่ยครับให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับรอกนะครับ แล้วก็เปิดน้ำผ่านฝาเบรกลงไปนะครับ เนี่ยเปิดน้ำผ่านฝาเบรกลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล้างๆถูๆนะครับอ่านะครับแล้วก็ ใช้ไปสักอ่าถ้าใครตกบ่อยๆนะครับใช้ไป สี่ห้า ทริปอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่ม หมุนแห้งๆก็ค่อยรื้อรอกล้างก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับอ่าสิ่งที่ผมชอบเนี่ยการกัดกลึงของพวกเฟืองเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะ อ่าแม่นยำนะครับดูงานดูเนี้ยบดีนะครับผม นะครับก็เอามารีวิวให้กับนานาได้รับชมถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวมีลิงก์สั่งซื้อสินค้านะครับใต้คอมเมนต์นะครับในใต้คลิปวิดีโอนะครับในคอมเมนต์แรกนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อจากตรงนั้นได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานานากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ